แถลงการณ์ของ บี บี ซี วันนี้เรียกร้องให้ทางการเวียดนามปล่อยตัวนักข่าว เนื่องจากเจ้าหน้าที่ยึดบัตรประจำตัวและหนังสือเดินทางไว้ นักข่าวคนดังกล่าวถูกกักตัวเพื่อสอบสวนนานหลายวันแล้วนะครับ หลังจากเดินทางมาต่ออายุหนังสือเดินทางและเยี่ยมครอบครัว บี บี ซี แสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อสวัสดิภาพของนักข่าว และขอให้ทางการอนุญาตให้นักข่าวเดินทางออกมาจากเวียดนามทันที นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้คืนหนังสือเดินทางที่ต่ออายุแล้ว เพื่อให้นักข่าวสามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติต่อไป นักข่าวคนนี้เป็นพลเมืองเวียดนามพำนักและทำงานในไทย เดินทางกลับไปต่ออายุหนังสือเดินทางเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับเวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่มีข้อจำกัดต่อเสรีภาพสื่อ นักข่าวไม่สามารถทำงานได้อย่างอิสระภายใต้การควบคุมของพรรคคอมมิวนิสต์ ก่อนหน้านี้นิตยสาร The Economist ถูกสั่งห้ามจำหน่ายในเวียดนามหลังจากตีพิมพ์ภาพของโตเลมเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์พร้อมทั้งพาดหัวว่า The Man with a Plan for Vietnam ซึ่งเจ้าหน้าที่เวียดนามมองว่าการกระทำนี้เข้าข่ายล้อเลียน แม้เวียดนามจะมีเศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุดชาติหนึ่งในเอเชีย แต่รัฐบาลก็ไม่อดทนต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์และควบคุมสื่ออย่างเข้มงวดครับ องค์กรสื่อไร้พรมแดนได้จัดอันดับให้เวียดนามอยู่ในลำดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ รายงานดัชนีเสรีภาพสื่อประจำปีนี้ขององค์กรสื่อไร้พรมแดนชี้ว่าเวียดนามเป็นเรือนจำนักข่าวขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ครับ